สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะพามาลอง test เครื่องพ่นยาชุดกันนะคะ เดี๋ยวลองฉีดกันเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะลอง test กันให้ดูเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง เดี๋ยวเหมียวบอกสเปคเครื่องก่อนนะคะ สเปคเครื่องตัวนี้ 6.5 แรงนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน 4 จังหวะ แล้วก็เป็นปั๊มขนาด 6 หุน นะคะ ประกอบ พร้อมแท่นพร้อมชุดอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเมลจะสอนวิธีการใช้งาน ลูกค้านะคะ เครื่อง เราก็จะเติมน้ำมันเครื่อง ปริมาณ 0.6 ลิตร ปั๊มเราจะเติมให้ถึงตรงตาแมวตรงนี้นะคะ ให้ใส่น้ำมันเครื่องจนถึงกึ่ง จนถึงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ เวลาสตาร์ทเสร็จแล้วเราก็มาปรับตอน ปั๊มตรงนี้ แล้วก็หมุนปรับ ดูตรงที่เกวัตนะคะ ลูกค้าสังเกตตรงที่เกวัต เราก็จะปรับแรงดันใน ระยะที่ลูกค้าต้องการนะคะ ที่เหมาะสมก็จะประมาณ 35-40 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา test กันให้ดูเลยค่ะ ในชุดนี้มันจะแถมอะไรไปบ้าง ก็จะมี สายน้ำกลับ สายน้ำกลับใส่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ใส่ตรงนี้ สายเราก็ใส่โอลิงไปด้วยนะคะ แล้วก็สายดูด นะคะ จะมีไปให้ ก็จะมีกองตัวนี้ไปด้วยนะคะ สายดูดใส่ตรงนี้นะคะลูกค้า ปั๊มพ่นยาลูกค้าต้องตรวจเช็คดูจระบีด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่จระบีไปแล้วค่ะ จระบี ต้องมีทุก ทั้ง3อันเลยนะคะ ต้องใส่ด้วยนะคะ โอเคเราหมุน แน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ท เครื่องเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเหมียวจะลองสตาร์ทเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เติมน้ำมันเครื่องที่เครื่องตัวเครื่องก่อนนะคะ เครื่องก็ 0.6 ลิตรเนาะบอกไปแล้ว น้ำมันเครื่องเหมียวใช้เป็นตัวนี้นะคะปตท. ตัวนี้ค่ะ 0.6 ลิตรนะคะลูกค้า อันนี้พอเราได้ 0.6 ลิตรนะคะ เราก็มาสังเกตเราตั้งเครื่องตรงๆนะคะแล้วก็สังเกตดูตรงนี้ค่ะว่า น้ำมันเครื่องมันจะมีปิ่มๆตรงพอดีเกลียวตรงนี้นะคะลูกค้า ให้ลูกค้าให้เห็นน้ำมันเครื่องแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ
โอเน็ตรอแซม
ต่อไปก็น้ำมันเครื่องนะคะใส่ปั๊มนะคะ ใส่ปั๊มนี่สังเกตที่เดียวเลยค่ะตรงตาแมว ถ้าถึงครึ่งตาแมวเป็นใช้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะ1 นิ้วหรือ6 หุนนะคะลูกค้าสังเกตแค่ตรงนั้นพอ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า มันจะมีน้ำมันเครื่อง อยู่ตรงกลางพอดีเลย เดี๋ยวโฟกัสให้ดูโอเค เห็นแล้วเนาะ โอเคแค่นี้ค่ะเป็นใช้ได้ค่ะ ส่วนเครื่องเบนซินก็ใช้เป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยนะคะ วิธีสตาร์ทนะคะ เปิดคันเร่ง โช้คดันให้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะก๊อกน้ำมันอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะสวิตช์เปิดตำแหน่ง on นะคะ สตาร์ทเสร็จแล้วดัน โช้คกลับเข้าที่เดิมตรงนี้นะคะ
เบาก่อน เวลาจะดับ
แล้วก็สตาร์ทเครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เหมียวจะมา test กับสายพ่นยา100 เมตรของยี่ห้อ VSK ในที่เหมียวในทำในคลิป present ในครั้งที่แล้วนะคะเหมียว present ไปแล้ว VSK 100 เมตรนะคะ5ชั้นนะคะตัวนี้เดี๋ยวเหมียวจะมา test กัน แล้วก็เดี๋ยวเหมียวจะส วิธีต่อสายด้วยค่ะ ตัวนี้มีตัวหัวฟรีไปด้วยนะคะ มีฟรีสายด้วยนะคะลูกค้า รุ่นนี้ ก็เพื่อที่แบบเวลาลูกค้าฉีดแล้วสายจะได้ไม่พันกันนะคะ สาย มันจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับ ปั๊มพ่นยานะคะ อีกฝั่งหนึ่งไปต่อกับก้านฉีดยานะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อกับปั๊ม ลูกค้าสามารถพ่นได้สองสายนะคะ อันนี้สายหนึ่งฝั่งนี้สายหนึ่ง แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเทสสายเดียวก่อนค่ะ
ระวังหักไม่ต้องแน่นมาก แค่ตึงๆหน่อยก็พอ
โอเค อุบิเหตุนิดหน่อยเดี๋ยวจะก้านตัวนี้ ตัวนี้ดี
แข็ง
อย่างดีค่ะตัวนี้ ได้ค่ะ
ใส่ปลายไป ก็
พอแล้วไหน พอแล้ว
ว่าเรา
โอเคค่ะ ก็ชุดนี้นะคะ ทั้งชุด เป็นชุด6หุนนะคะ เมื่อกี้ที่เหมียวเทส การเทอร์โบ นะคะ ขนาดสั้น แล้วก็สาย100 เมตร EFK นะคะ ชุดนี้ ก็เห็นแล้วเนาะสตาร์ทติดง่าย หัวพุ่งแรงแล้วก็พุ่งไกลนะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเหมียวจะทิ้งราคาไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ หรือลูกค้า ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เหมียวได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ